นะครับวันนี้โค้ชแซมมี่สอนเตะบอลนะครับ จะมาสอนการซ้อมยิงลูกฮาฟวอลเลย์นะครับ เผื่อน้องๆหนูๆเอาไปใช้ในสถานการณ์จริงนะครับสถานการณ์จริงอาจจะเป็นเพื่อนครอสบอลมาแล้วเราวอลเลย์อยู่หน้าประตูนะครับแต่เวลาเราฝึกซ้อมสามารถใช้อุปกรณ์หรือว่ากรวยนะครับเป็นอุปกรณ์ฝึกนะครับ เวลายิงให้ใช้ ปลายเท้าด้านในนะครับสัมผัสให้ ถูกประมาณ กึ่งลูกบอลขึ้นให้สูงขึ้นไปแล้วก็ยิงนะครับเดี๋ยวโค้ชจะสาธิตให้ดูนะครับอย่าพยายามเตะโดนกรวยเด็ดขาดนะครับให้โดนแต่ลูกฟุตบอลนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ พยายามเตะให้โดนบอลนะครับอย่าให้โดนกรวยนะครับ แรกๆวิธีฝึกอาจจะยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวโค้ชจะสาธิตดูว่าโค้ชทำตอนแรก เป็นยังไงครับ นี่นะครับ โค้ชทำตอนแรกๆจะไม่โดนลูกฟุตบอลนะครับจะโดนแต่กรวยนะครับ นะครับช่วงโควิดอยู่ที่บ้านลองทำแบบนี้ซ้ำๆไปนะครับเดี๋ยวโค้ชจะยิงให้ดูอีกรอบนะครับ นี่นะครับน้องๆหนูๆถ้าฝึกอย่างถูกวิธีนะครับลูกยิงก็จะแรงแล้วก็พุ่งเข้าประตูอย่างนี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม